ก็สวัสดีครับอยู่กับเครื่องให้อาหารปลานะครับ ผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นวิธีการใช้งานผ่านแอปพลิเคชันนะครับสองตัวนะครับ ซึ่งเป็น แอปกล้องนะครับ OCamPro นะครับ ตัวที่สองนี่จะเป็นแอป Switch Wi-Fi นะครับ eWeLink ครับ ให้ทำการโหลดแอปสองตัวนี้เข้ามานะครับ ก็ติดตั้ง สมัครการใช้งานให้พร้อมนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ กดเข้าไปที่แอปกล้องก่อนนะครับ ย้อนแสงครับ เมื่อเข้าแอปกล้องมาแล้วครับ เราก็กดเข้าไปที่ แอปกล้องนะครับ แล้วก็กดไปที่ขยายหน้ากล้องนะครับ ขยายจอกล้องให้กว้างขึ้นนะครับ ย้อนแสงครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวแอปกล้องก็มีทั่วไปครับ มีเอ่อเปิดไฟ แล้วก็ อันแรกนี่คือเปิดไฟนะครับ ตัวตัวมุมซ้ายด้านบน รองลงมาก็จะเป็น สัญญาณเตือนภัยครับ อันที่สามนี่จะเป็นตัวล็อก ล็อกมุมมุมกล้องครับ ก็ด้านขวานี่ก็จะมีทั่วเป็นทั่วไปครับ เป็น snapshot มีเป็นบันทึกวิดีโอ มีพูดผ่านกล้อง เปิดเสียง ผมจะลองกด สัญญาณเตือนภัยให้ดูนะครับ ของกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือ อันรูปกระดิ่งนะครับ รูปไฟรูปรูปไฟครับ ก็จะมีเสียงมานะครับถ้ากดแล้ว วิธีต่อไปนะครับก็ให้โหลด ไม่ใช่ให้โหลดครับ ให้เปิด สองจอขึ้นมาครับ เป็น eWeLink นะครับ ของผมหัวเว่ยนะครับ วิธีเข้าสองจอเข้าด้านข้างครับ eWeLink ครับ เรากดเข้าไปครับ จะเป็นแอป eWeLink เด้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็กดไปที่เครื่องให้อาหารปลาที่เราตั้งชื่อไว้ครับ นี่นะครับ เราก็จะทำการ ให้อาหารผ่านมือถือครับวันนี้ ทดสอบกันเลยกันเลยนะครับ อ๋อ ลืมไปครับ ถ้าจะทำงานผ่านมือถือได้นะครับ ต้องกดให้มันเป็นออโต้นะครับ แล้วก็ กดที่มือถือครับ ตัวนี้เป็นอาหารเม็ดใหญ่นะครับ ก็จะออก บางกว่าเม็ดกลางกับเม็ดเล็กนะครับ เม็ดใหญ่ ออกบางมาก สามารถตั้งเวลา ในตัวแอปพลิเคชันนี้ได้นะครับ ตั้งได้ทั้งหมด สี่ ครั้งครับ ในหนึ่งวันนะครับ ต่ำสุด ที่เวลา หนึ่ง นาทีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ โซลาร์เซลล์นะครับ มุมมองผ่านกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับ